สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับป้าพรครับ เอฟ ซี อุ้ยฝันแบบนี้คักแล้วว่าซั่นครับ เอฟ ซี เนาะ
แม่นฝันแบบนี้คักแต่ก็ว่า
ฝันเห็น ฝันเห็นผู้หญิงครับใส่สุดแดงครับเดินออกมาจากศาลครับ เอฟ ซี
ศาลเจ้าแม่คำผง
ศาลเจ้าแม่คำผงบ่ครับ
แม่นแม่นศาลเจ้าแม่คำผง
ศาลเจ้าแม่คำผงครับเป็นผู้หญิงผมยาวครับปะเอวนี่แหละครับมาบอกเลขครับสองโตจะจะวสันครับ เอฟ ซี เนาะสิเป็นตัวไหนครับมาถามป้าพรกันครับพร้อมแล้วครับสวัสดีครับป้าพรครับสวัสดีคร
จ้าจ้าจ้าสวัสั
สวัสดีค่ะป้าพร
บ
ดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้ยเงียบอีหยังล่ะครับป้าพรนี่
อันหยิบขันบายสีให้เพิ่นค่ะบ่าวแอบ
บายสี
ขันเพิ่นจะไปไหว้พระ
โอ้ไปบ่ายบ่ายพระเนาะ
เออเขาเจ้ามาสั่งใครก็สิอยู่ซื่อๆว่าซั่น
โอ้เฮ็ดเป็นเบิดซุอย่างตัวครับ เอฟ ซี
เป็นต้องเป็น
ครับ <laughs>
<laughs> ซุมื้อนี้มันต้องเป็นนะบ่าวแอม
ครับ
อยู่ซื่อๆบ่ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ครับฝันแนวไหนก็ครับป้าพรเว้าสู่ฟังหนะครับ
ฝัน โอ้ยฝันดีอยู่ฝันจนว่าจนว่าคิดฮอดบ่าวแอมพุ่นละไป
ครับผม
เว้าอยู่เว้ากับแฟนอยู่ว่าโอ้บ่าวแอมคือบ่มาเอาเลขว่าซั่นจนได้เว้าไปหาน่ะติในโทรศัพท์
ครับ <laughs>
<laughs> อันฝันว่าไปไหว้ไปไหว้ไปไหว้ศาลเจ้าแม่คำผงชื่อศาลเจ้าแม่คำผงแต่ว่าบ่เคยไปจักเที่ยเด้
ศาล โอ้ศาลเจ้าแม่คำผงครับ
บ่เคยไปจักเที่ย
ครับ
แล้วก็ถามคนแถวนี้อยู่ว่าอยู่ไสศาลเจ้าแม่คำผงเขาเจ้าก็บ่รู้จักแต่ว่าในฝันน่ะในฝันว่าฝันว่าไปไหว้ศาลเจ้าแม่คำผงมานี่ขึ้นไปคนก็หลายหลาย
ครับ
อยู่ศาลน่ะเดี๋ยวไปไกลๆพุ่นเด้
ครับ
คือจังไกลๆพุ่นน่ะเห็นแต่เจ้าแม่คำผงนี่ยืนอยู่ผมยาว
ครับ
ผมยาวผู้น้อยๆนุ่งชุดแดงๆชุดแดงอันคือชุดไทยนี่แม่
โอ้ครับ ครับครับครับ
แต่ผมยาวค่ะผู้น้อยๆเลี้ยวไปเห็นเลี้ยวไปไกลๆพุ่นเห็นยืนที่รี่อยู่ไกลๆพุ่นนะ
อืม ครับ
ค่ะ
ข้อยก็ว่าโอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิไปหาแม่ใหญ่คำผงได้น้อว่าซั่นบาดนี้เรามีคนสามคนผู้ชายมา
ครับ
ไปทางพี่ว่าซั่นบอกข้อยจั่งสิเข้าหาเพิ่นได้เพิ่นท่าเจ้าอยู่ว่าซั่น
ครับ อืม
เพิ่นท่าเจ้าอยู่ว่าซั่น
ครับ
ข้อยก็ได้กองข้าวพายกองข้าวไปกองข้าวไปไปไหว้
ค่ะ
ข้อยไปไหว้ก็ไปหาเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าเขาไปฮอดเพิ่นนี่เพิ่นบ่เว้าเด้เพิ่นบ่ได้เว้านำเด้ก็เอากองข้าวยื่นให้เพิ่นว่ายื่นให้ลูกศิษย์เพิ่นบาดนี้เพิ่นละให้เลขมา
อืม ครับ
ให้เลขมาสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
เออ
ครับ
สามหนึ่งว่าซั่น
เพิ่นให้เลขมาสามหนึ่ง
แม่น
ครับ
ก็ลอง ลองเบิ่งแต่ว่าบ่เคยฝันเกี่ยวบ่เคยฝันจักเที่ยเดะแต่ว่าเป็นแต่เป็นตาย้านเดะศาลบ่มีผู้ใดเข้าใกล้ๆได้เดะว่าซั้น
ครับ
เดี๋ยวไปอยู่ไกลไกลพู้นเดะแต่ว่าแต่เห็นโตเพิ่นนะ
อืม
เห็นโตเพิ่นอยู่เป็นผู้หญิงใส่สูทแดงๆผมยาวงามว่าซั้น
โอ้ ครับ ยาวปะ อันเอวนี่เนาะ
เออ ก็เหลียวไปเห็นโอ้ยเลาคือผู้จบผู้งามแท้ว่าซั้นห้องเรือนเลาเหลี่ยม
ครับ ครับ
เพิ่นให้เลขมาตัวเดียวเท่านั้นแหละ
สามตัวก็บ่มี
บ่
ครับ สามหนึ่งเด้อครับเอฟ
สามหนึ่ง
ซี
สามหนึ่งตัวเดียวเพิ่นเขียนให้
ครับ
เอากองข้าวให้เพิ่นนะ
โอ้
เอากองข้าวไปนำกองข้าวว่าไปไปหาเพิ่นพายกองข้าวไปนำ
ครับ
หรือมันสิเป็นเก้าสามหนึ่งก็บ่รู้จักกองข้าว
เนี่ยเก้าสามหนึ่งบ่ครับ
เออ
เอาเก้าไว้นำแหน่เนาะ
เนี่ยเอาเก้าสามหนึ่งซั่นนะครับคันถ้าว่าป้าพรว่า
เออเพราะว่ากองข้าวเพราะเราฝันเกี่ยวเห็นกองข้าวมันสิเป็นเก้านะ
ครับ เก้าสามหนึ่งบ่ครับ
เออ แต่ว่าเลขเพิ่นให้มานั่นตัวเดียวนั่นล่ะ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ครับนะแนวทางเนาะครับ เอฟซี
แนวทางค่ะ
อ่ะฝันจังไดอีกครับป้าพรบาดนี้
บ้านนี้ก็บ่ก็ตื่นนั่นแหล้วค่ะก็เอาเพิ่นเขียนเลขใส่มือให้ก็ตื่นนั่นแหล้ว
โอ้เขียนใส่ในมือเลยบ่ครับนี่
เพิ่นเขียนเพิ่นเขียนให้เพิ่นก็บ่บ่มีแนวให้เพิ่นก็เขียนใส่ในมือให้ก็กำเอาก็หันหลังออกมาก็มาเบิ่งโอ้เลขตัวนี้ว่ะ
ครับผม
จังว่าได้โทรหาบ่าวแอมนั่นติ
ครับ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ
ว่า
เก้าสามหนึ่ง
แม่นกำก็เป็นเก้าหรือว่าอั่นกองข้าวเอาไปให้เพิ่นก็
ครับ ครับ
เป็นเก้าเนาะกำ
เก้า
ครับครับ
มันก็เก้าอยู่แล้วเนาะ
ครับแม่นแม่นแม่น
ค่ะ
เออก็ลองลองเบิ่ง
เก้าสามหนึ่ง
ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ติดตามเบิ่งก็ตื่นขึ้นมาเท่านั้นติบ่มีแนวฝันต่อเลยืแหล้วได้เลขแล้วก็หนีก็ดีใจเลยแหล้ว
อ ม ดีใจตื่นเลย
<laughs> ตื่นขึ้นมาก็
<laughs> ครับผม
คิดเห็นหน้าบ่าวแอมเลยแล้วบาด
ครับ
ยามมื้อเช้าก็เว้ากันกับแฟนห้วยบ่าวแอมไปไสคือบ่มาจักเที่ยเนาะโทรหาบ่าวแอมกันนะ
ครับ ครับโอ้ย ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ให้โชคใหญ่เอฟซี
เอ้าบ่เคยฝันเนาะ
ครับ แม่นแม่นครับ
ค่ะ
บ่เคยฝันก็อยากให้ เอฟ ซี ถือคือกันนั่นล่ะ
ครับ
ให้ได้ดังคือกันนั่นล่ะเนาะ
อืม แม่นครับผม นี่ครับ งวดวันที่สิบเจ็ดเด้อครับ เอฟ ซี วันที่สิบเจ็ดมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เน้นๆครับก็คือสามหนึ่ง สามหนึ่ง หนึ่งสามกลับกันนำแน่จักหน่อย แล้วก็เก้าสามหนึ่งตัดเลนเนาะครับเนาะเก้าสามสามเก้าครับ เอฟ ซี อย่าลืมครับเลขเก้าหมุนขึ้นเป็นเลขหกนำครับ เอฟ ซี เนาะป้าพรเพิ่นว่าเพิ่นก็มั่นใจคือกันล่ะครับเอฟซี
มั่นใจคือกันบ่เคยฝันนะฝันตื่นขึ้นมาจนสั่นพู้นแหละ
ครับ ครับอู้จนสั่นเลย
สั่นแล้วว่าได้เลขโอ้ยเทิงเห็นเลางามโพดติ
โอ้ ครับครับครับ
งามคนหยังก็คืองามเอากระดอกกระเดี่ย
เนาะ ครับ อ้าว เพิ่นมาให้โชคใหญ่ล่ะครับ
เออ
เอฟ ซี มื้อนี้ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เกจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้อง ไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ